งานวิดีโอเกมที่เหล่าเกมเมอร์ควรไปสักครั้งของชีวิต สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้วันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคมนะครับก็มาพูดเกี่ยวกับความรู้สึกนะครับแล้วก็ตัวบรรยากาศต่างๆที่ผมไปงานโตเกียวเกมโชว์ สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามาบอกกล่าวเพื่อนๆแล้วกันนะครับหรือจะเป็นการป้ายยาเตรียมความพร้อมกับในปีหน้าของเพื่อนๆหลายๆคนที่มี plan ว่าจะไปลองสักครั้งในตัวงานนี้ก็ได้นะครับก็มาพูดเกี่ยวกับตัวงานนี้กันก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับเป็นการเกริ่นว่าตัวผมเองนั้นมีประสบการณ์กับงานโตเกียวเกมโชว์นี้ตั้งแต่ในช่วงวันไหนเวลาไหนนะครับก็นี่เลยตามนี้เลยนะครับสองศูนย์หนึ่งสามนะครับเสื้อตัวนี้ผมซื้อ อ่าตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ในงานโตเกียวเกมโชว์ปีไม่ใช่ดิเออสองพันสิบสามถูกต้องแล้วนะครับอ่าครั้งแรกนั่นก็คือครั้งแรกที่ผมไปงานโตเกียวเกมโชว์นะครับถ้าถามนะครับว่าความรู้สึกที่ผมทำไมอยากจะไปจังๆกันจังนะครับก็มาจากการที่ตัวเราเองเนี่ยก็เป็นเกมเมอร์ เด็กน้อยนะครับตั้งแต่ในเด็กๆที่ติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างหนังสือเมกานะครับของเครือวิบูลย์กิจก็จะมีในเรื่องของตัว ของรางวงรางวัลนะครับที่เหล่าทีมงานเนี่ยเมื่อถึงเทศกาลของงานโตเกียวเกมโชว์นะครับในยุคนั้นเขาก็จะไปนะครับเหล่าทีมงานเจ้าหน้าที่เขาก็จะไปมาแล้วก็จะเอาตัวของสมนาคุณที่ได้มานะครับแล้วเอามาแจกกันกับเหล่าสมาชิกหรือว่าผู้ที่อ่านหนังสือเมกานะครับให้ร่วมสนุกกันนะครับตั้งแต่นั้นมาผมเองก็เลยอยากจะรู้นะครับแล้วก็อยากจะลองไปสัมผัสนะครับกับงานโตเกียวเกมโชว์ตั้งแต่นั้นมานะครับและสุดท้ายก็ได้ไปจนได้นะครับกับในปี สองพันสอง สองพันสิบสาม นะครับครั้งแรกนะครับและหลังจากนั้นมาก็เรียกว่าไปมาติดๆกันเลยนะครับเรียกว่า สองพันสิบสาม แล้ว สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับอ่าอ่าประมาณหกแล้วนะครับ แล้วก็ หนึ่งเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง ไม่เพราะว่าโควิดนะครับแล้วก็เขาก็จัดออนไลน์ด้วยแล้วก็ปีที่แล้ว สองสาม สองสี่ นะครับประมาณแปดครั้ง นะครับประมาณแปดครั้งแล้วกับงานโตเกียวเกมโชว์นะครับที่ผมไปเยือนแล้วก็ไปสัมผัสมาแล้วก็ไปแทบจะทุกช่วง ของเวลาแล้วก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในรอบของ Business หรือว่ารอบของสื่อนะครับ ในช่วงก่อนวันรอบประชาชนที่จะจัดขึ้นก่อนสองวัน นะครับแล้วก็รอบของประชาชนแต่ถ้าถามความรู้สึกผมเองผมชอบรอบของประชาชนนะครับเพราะมันจะได้เห็นบรรยากาศต่างๆนะครับให้มันดูค่อนข้างที่จะมีความหลากหลายมากกว่าเพราะว่าถ้าไปในรอบของสื่อหรือว่ารอบของ business นะครับรอบของธุรกิจเนี่ย การความคึกครื้นเนี่ยมันจะไม่เท่านะครับมันจะไม่เท่าแต่ว่ามันก็จะได้แง่ในเรื่องของการไปเยี่ยมชมบูธนั้นบูธนี้ไม่ต้องแออัดกันมากนะครับไม่ต้องแออัดกันมากนะครับแล้วก็ผมเองก็ ไป งานโตเกียวเกมโชว์ครั้งนี้ถ้าเป็นเอาค่าใช้จ่ายนะครับเอามาประเมินประเมินให้เพื่อนๆแล้วกันกับปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับค่าใช้จ่ายของผมผมจองตั๋วเครื่องบิน low cost นะครับทั้งไปและกลับนะครับอยู่ที่ประมาณ เก้า พันสี่ร้อย ประมาณ เก้าพันสี่ร้อย บาทนะครับเฉพาะค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับ ทำประกันเดินทางอีกประมาณห้าร้อย นะครับ เก้าพันเก้าร้อย ผมคิดเอาไว้ให้แบบสำหรับคนที่จะไปงานโตเกียวเกมโชว์เลยแล้วกันนะครับไปนอนโรงแรมสักหนึ่งคืนนะครับอ่าสักหนึ่งคืนหรือว่าสองคืนก็ได้ ค่าโรงแรมก็ตีไว้ว่าเอาแบบ pay safe นะครับคืนละประมาณหกร้อยนะครับสองคืนก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย อันนี้เอาแบบแบบแคปซูลนะเพื่อนๆอ่าประมาณแบบแคปซูลค่าตั๋วเครื่องบินอ่าไม่ใช่ดิค่าตั๋วโดยสารไปกลับนะครับรถไฟจากสนามบินเข้าตัวเมือง นะครับประมาณ สองพัน อ่าตีไว้นะครับค่าเดินทางนะครับอ่า หนึ่งหมื่นสามพัน ค่ากินนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ต้องกินหรูมาก นะครับกับระยะเวลาประมาณสองคืน หนึ่งหมื่นหกพัน หมื่นเจ็ดพัน นะครับประมาณ หมื่นเจ็ดพัน หมื่นแปดพัน นะครับก็อยู่ นะครับก็อยู่นะครับสำหรับไปในงานโตเกียวเกมโชว์เลยนะอ่าถ้าอยากจะ save ไปมากกว่านั้นก็ยังพอทำได้อีกสักเล็กน้อยนะครับแต่ก็ตีเป็นตัวเลขกลมๆด้วยกันอ่ะ สองหมื่น นะครับตีไว้ว่า สองหมื่น กับการไปงานโตเกียวเกมโชว์รวมค่าตั๋วอะไรแล้วด้วยนะเพื่อนๆอืมก็จะอยู่สักประมาณนี้เพราะค่าตั๋วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยบาทนะครับ สามพัน เยนนะครับแล้วก็การเดินทางนั้นก็ค่อนข้างที่จะเดินทางห่างจากตัวเมืองโตเกียวไปพอสมควรนะครับเพราะว่ามันจัดอยู่ในโซนของชิบะนะครับประมาณสามสิบกิโลได้นะครับห่างไปนะครับใช้เวลาในการเดินทางจากโซนที่พักของเพื่อนๆหลายๆคนถ้าไปนะครับที่พักอยู่ในย่านโตเกียวเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณเกือบๆจะสี่สิบนาทีนะครับประมาณสี่สิบนาทีถึงจะถึงนะครับก็ เป็นตัวบรรยากาศที่ผมเองก็ไม่คาดคิดนะครับว่า ผมจะเจอนะครับเพราะว่าเราเองประเมินไว้ นะครับประเมินไว้ครั้งนี้ผมกะจะไปแบบ ให้อยู่ในแถวต้นๆของการเข้างานเลยนะครับเพราะทุกทีผมไปงานโตเกียวเกมโชว์รอบประชาชนทั่วๆไปเนี่ยผมจะไปในช่วง ถึงตัวประตูจะเปิดประมาณ สิบโมงนะครับไม่ใช่ประมาณนี้เปิด สิบโมงนะครับ สิบโมงตัวงานเริ่มนะครับแล้วก็จะไปจบ ห้าโมงเย็น ทุกทีผมจะไปตัวงานเนี่ยจะประมาณ เก้าโมงครึ่งหรือว่า เก้าโมงเนี่ยก็จะอยู่แถวโซนนั้นแล้วนะครับแต่ในรอบนี้ผมไปเร็วกว่านั้นประมาณชั่วโมงหนึ่ง นะครับประมาณชั่วโมงหนึ่งไปถึงประมาณ แปดโมงเลยล่ะคนยังมาไม่เยอะนะครับยังมาไม่เยอะตรงบริเวณสถานีรถไฟก็ยังไม่ได้แออัดมากสักเท่าไหร่นะครับก็เรียกว่าเรามาก่อนตัวงานจะเริ่มเกือบเกือบสองชั่วโมงนะครับแต่พอไปถึงโอ้โห คิวก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่ายาวอยู่นะครับโชคดีด้วยที่ฝนไม่ปล่อยลงมาหรือว่าตกลงมานะครับก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้มีอุปสรรคมากระยะเวลาในการที่ผมยืนต่อคิวอยู่นะครับก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหน่อยๆนะครับแถวก็จะเริ่มขยับขยับขยับไปถ้าเพื่อนๆดูคิวนะครับยาวเลยนะครับแต่ถ้ามาสายกว่านี้รับรองยาวกว่านี้แน่นกว่านี้นะครับถ้าเป็นปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหเห็น จะๆเลยนะครับว่ามันแน่นจริงๆนะครับแต่เนี้ยเรามาก่อนนะครับมาก่อนตัวงานเร็วขึ้นหนึ่งชั่วโมงนะครับแต่ก็ยังไม่ได้อยู่ในช่วงต้นของหัวขบวนนะเพื่อนๆยังเดินไปอีกไกลนะครับดังนั้นผมพอที่จะประเมินได้เลยว่าถ้าจะเข้าไปแบบคนแรกๆก็ต้องแบบมาสักประมาณหกโมงเช้าล่ะ นะครับประมาณหกโมงเช้าเอาแบบอย่างอย่างอย่างเต็มที่เลยนะให้อยู่แบบหัวขบวนเลย นะครับอืมประมาณหกโมงเช้าถ้าปีหน้านะครับถ้าปีหน้าแล้วก็ช่วงระหว่างรอคิวเนี่ยก็เซอร์ไพรส์นะครับเจอคุณนาโอกิโยชิดะนะครับเดินสวนมาระหว่างที่เรากำลังรอคิวกันอยู่กินขนมกินขนมอยู่นะครับรอคอยที่จะเข้าตัวงานนะครับผมก็มัวช็อกอยู่ว่าใช่แกหรือเปล่าก็ใช่นั่นแหละนะครับก็เลยถ่ายมาได้ช่วงที่แกเดินเลยไปแล้วนะครับไกลๆนู่นแหละนะครับอืมก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับเพราะมันก็เป็นตัวเกมที่เราก็ชื่นชอบมาตั้งแต่ในช่วงวัยเด็กอยู่แล้วนะครับกับตระกูล Final Fantasy นะครับแล้วก็พอ สิบโมงปุ๊บนะครับก็เริ่มที่ใกล้ๆจะ สิบโมงนะครับประมาณสักเก้าโมงเนี่ย ตัวแถวเนี่ยก็จะเริ่มมีการขยับละเขาก็จะเริ่มที่จะทยอยทยอยให้คนเข้างานกันแล้วแหละนะครับแต่ว่าเราไม่ได้อยู่หัวขบวนไง นะครับเราไม่ได้อยู่หัวขบวนแต่กว่าที่จะเข้างานได้ก็อยู่ในประมาณ สิบโมงพอดี นะครับเรียกว่าโอ้โห mission fail ไปหลายๆอย่างเลยนะครับนี่ขนาดมาตั้งแต่ก่อนตัวงานเริ่มแปดโมงแล้วนะเพื่อนๆก่อนสองชั่วโมงยังไม่ทันเลยนะครับกับการที่จะเข้าไปลองสัมผัสกับตัวเกมต่างๆเพราะว่าการที่จะเข้าไป queue up นะครับในการลงทะเบียนที่จะเล่นตัวเกม แต่ละบูธได้เนี่ย บางบูธนะครับจะต้องมีการรับบัตรคิวนะครับซึ่งบัตรคิวนั้นมันโดน แจกจ่ายกันไปหมดตั้งแต่ช่วงต้นๆเรียบร้อยกันแล้วนะครับเรียบร้อยกันแล้วอันนี้แหละก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ถ้าใครที่จะมาในปีหน้านะครับอยากจะลองสัมผัสตัวเกม ใหม่ๆนะครับในตัวงานที่มีให้ลองเล่นกันเนี่ยก็ต้องมาตั้งแต่เนิ่นๆนะครับมาตั้งแต่เนิ่นๆนะครับซึ่งตัวบูธต่างๆที่มาจัดในตัวงานนี้ก็เรียกว่าค่อนข้างที่จะจัดเต็มนะครับโดยเฉพาะของทาง PlayStation และก็ตัวค่ายเกมในประเทศญี่ปุ่นเองนะครับยักษ์ใหญ่ต่างๆนะครับ Capcom Square Namco นะครับ แล้วก็ Bandai นะครับแล้วก็ของค่ายจีนเองนะครับอย่าง Phantom Blade Zero นะครับหรือว่า เกาหลีไหมนะครับของ คาซานนะครับก็มีมาเปิดในตัวงานด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้พื้นที่ เยอะนะครับแต่ละบูธเนี่ยใช้พื้นที่แบบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับโคนามิเองอะไรแบบนี้นะครับโอ้โหใช้พื้นที่แบบเต็มสเกลจริงๆเลยมันก็เลยทำให้ตัวงานนั้นค่อนข้างที่จะดูแล้วเดินสบายหน่อยเพราะว่าถ้าไปเทียบกับปีก่อนๆเนี่ยมันจะมีบูธเล็กๆย่อยๆเนี่ยซอยออกมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ในรอบนี้ก็เหมือนกับว่าโดนพื้นที่ของตัวบูธใหญ่ๆเนี่ยใช้พื้นที่กันค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะแล้วก็แต่ละแต่ละหอนะครับก็มีจุดให้นั่งพักกันด้วยนะครับเรียกว่า ไม่ต้องเดินให้เมื่อยมากนะครับก็ทำให้ตัวพื้นที่ค่อนข้างที่จะโฟลว์หน่อยในการเดินเข้าไปแต่ละจุดแต่ว่าถ้าฮอไหนหรือว่าจุดไหนบูธไหนที่มีความน่าสนใจกับช่วงเวลานั้นมันก็หนีไม่ได้นะครับที่จะต้องเจอการเบียดเสียดติดขัดกันนะครับโดยเฉพาะในบูธของนิเกะนะครับโอ้โหเรียกว่าเดินไม่อยากจะผ่านเลยนะครับเพราะทุกคนเนี่ยออกันเพื่อที่จะดูไฮไลท์นะครับเพราะว่าเป็นการนำเสนอในการที่เข้าร่วมสนุกแชะแชะภาพเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะหวือหวาแล้วก็มีความแปลกใหม่นะครับกับการที่เราจะได้แชะภาพกับเหล่าสาวๆนะครับที่อยู่ในตู้กระจกนะครับที่พอเริ่มได้ปั๊บเนี่ยจะทำการสไลด์ก็ทำให้เห็นตัวละครต่างๆให้เห็นแบบค่อนข้างที่จะหวือหวาเลยก็เลยทำให้ หนุ่มน้อยต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะ หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่แหละนะครับค่อนข้างที่ให้ความสนใจมากเป็นพิเศษนะครับกับตัวบูธของนิเกะนะครับแล้วก็ ตัวบูธของค่ายแคปคอมเองนะครับก็ค่อนข้าง จัดเต็มกับตัวเกม Monster Hunter Wilds นะครับแล้วก็ดูค่อนข้างที่จะเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันกับ PlayStation มากซะด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าอยู่ติดกันเลยนะครับแล้วก็บูธของตัวเองก็แยกกันไปอีกอีกบูธหนึ่งนะครับแล้วก็ยังมีตัว บูธของค่ายเกมอื่นๆอีกเยอะแยะนะครับอีกเยอะแยะนะครับแล้วก็มีตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆใหม่ๆนะครับที่เราอาจจะไม่เคยเห็น ของตัวแบรนด์ที่อาจจะไม่คุ้นตานะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Joy Controller ต่างๆนะครับผลิตภัณฑ์ในด้านวงการวิดีโอเกมนะครับแล้วก็ไม่ได้มีเพียงแค่ทางฝั่ง คอนโซลเท่านั้นนะครับทางฝั่ง พี ซี เองก็มีเข้ามาร่วมในตัวงานเหมือนกับทุกๆครั้งเหมือนกันนะครับของทาง ASUS เองก็เข้ามานะครับหรือว่าตัวแพลตฟอร์มต่างๆ Discord นะครับ Google Play นะครับก็เข้ามาร่วมในตัวงานนี้นะครับถามว่าคุ้มไหมตัวงานนี้นะครับถ้าเพื่อนๆถามนะครับกับค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายออกไปเนี่ยประมาณ สองหมื่น บาทนะครับที่จะไปงานโตเกียวเกมโชว์ผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับเพราะอะไรล่ะสิ่งต่างๆที่เพื่อนๆจะได้เห็นได้สัมผัสนะครับกับงานมหกรรมวิดีโอเกมที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในย่านเอเชียเราแล้วแล้วแล้วก็ว่าได้นะครับมันคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับคุ้มค่าอย่างแน่นอนเพราะอะไร บรรยากาศที่เพื่อนๆจะได้รับนะครับแล้วก็ความรู้สึกต่างๆที่รับรอง มีความสุขอย่างแน่นอนนะครับและก็ของรางวัลหรือว่าของแจกนะครับของแจกที่เพื่อนๆเข้าไปร่วมสนุกในแต่ละบูธนั่นแหละนะครับที่เขาจะให้แจกกันอันนี้ให้เตรียมความพร้อมไปเลยเขาจะใช้ Twister นะครับเป็นหลักนะครับเป็นหลักนะครับนี่เนี่ย ของแจกนะครับข้างในยังมีอีกนะ power นะครับอ่าอืมเยอะมากจริงๆอันนี้ผมหยิบมาให้แค่บางส่วนนะเพื่อนๆเพราะมันเยอะมากจริงๆเพราะว่าน้ำหนักเนี่ยหลายกิโลอยู่นะน่าจะเกือบเกือบสิบกิโลแหละที่ผมเพราะว่าผมไปเนี่ยผมต้องซื้อกระเป๋าเพื่อที่จะใส่เจ้าของแจกพวกนี้เลยนะครับโดยเฉพาะเลยนะครับอืมเนี่ยของ Samsung นะครับอืมของ Samsung ไส้ในเนี่ยเขายังมีสอดไว้อีกนะเพื่อนๆเป็นพวกซองใส่นะครับซองใส่นะครับโซนิกนะครับใหม่กิ้งกันเลยนะครับอ่า โซนิก อันนี้ของอะไรล่ะ คาซานนะครับอ่าคาซาน อันนี้ก็ บูธ เกี่ยวกับพวกเกมน่าจะเป็นเกมทางฝั่ง mobile นะครับอ่ามีของ Exobot แทรกเข้ามาด้วยไม่รู้ว่าตั้งใจหรือว่าผมไปใส่ใส่แซมแซมกันมานะครับ อ่านี่ก็เกมทางฝั่งเครือของประเทศญี่ปุ่นเขาแหละนะครับอืม โอ้เยอะนะครับเยอะเยอะนะครับอืม อันนี้เพียงแค่หยิบมาให้เพื่อนๆดูแค่บางส่วนนะครับบางส่วน เออ บางส่วนเท่านั้นนะครับอ่าเข็มกงเข็มกัดนะครับแมกนง magnet โอ้โหเยอะนะครับเยอะเยอะ เยอะมากนะครับสติงกอกสติกเกอร์นะครับคุณภาพดีๆกันทั้งนั้นนะครับอืม อ่ามาหมด Monster Monster Hunter Y นะครับ Silent Hong Silent Hill นะครับบูธของโคนามินี่ก็จัดหนักเหมือนกันนะแจกเหมือนกับเป็น snack เลยนะของกิน <laughs> นะครับของอ่าเกม Metal Gear Solid นะครับตัว Delta นะครับที่เปิดให้ลองจองกันนะครับเรียกว่า จัดเต็มนะครับจัดเต็มซึ่งถ้ารวมของมูลค่าต่างๆเนี่ยที่ผมไปดูนะครับคนที่ไปในงาน โตเกียวเกมโชว์ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับคนญี่ปุ่นเองบางคนที่ไปงานเนี่ยบางทีได้ของมาเยอะก็เอามาทำการประมูลกันในตัวแพลตฟอร์มอย่างตัว Yahoo Auction นะครับผมลองเข้าไปดูดูเนี่ยโอ้โหของบางตัวนี่ผมก็มีนะ คิดเป็นมูลค่าเนี่ยดีๆไม่ดีนะครับ ถ้าขายกันใน ตัว เอามาคิดบวกลบกันดูแล้วนะก็หลายพันอยู่นะดีไม่ดีอาจจะถึงในระดับหลักหมื่นได้เลยนะครับหลักหมื่นได้เลยอย่างเช่นบูธของตัวโคนามินะครับ Metal Gear โอ้โหเสื้อแจกเสื้อเลยนะ Limited Edition เพราะว่าของทุกอย่างเนี่ยส่วนมากจะเป็น Limited สำหรับในตัวงานโตเกียวเกมโชว์นะครับมันก็เลยค่อนข้างจะมีมูลค่าหน่อยประมาณนั้นนะครับแต่ว่าตัวของเนี่ยเราไม่ได้จ่ายตังค์นะเพื่อนๆเพียงแค่เข้าไปในการร่วมสนุกนะครับกับตัวบูธต่างๆเพียงเท่านั้นเองเราก็จะได้รับมานะครับได้รับมานะครับซึ่งอันนี้แหละก็เป็นตัวบรรยากาศและก็ความรู้สึกนะครับที่ผมเองเอามาฝากเพื่อนๆกันกับตัวงานโตเกียวเกมโชว์สองพันยี่สิบสี่นะครับที่เกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับและก็ในอีกไม่กี่วันกับประเทศไทยเราเองกับงาน Thailand Game Show ก็จะเกิดขึ้นแล้วเหมือนกันนะครับดีไม่ดีอาจจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยก็ได้นะครับกับ PlayStation ห้า Pro รุ่น Limited Edition ฉลองครบรอบ สามสิบ ปีอาจจะมีมาโชว์ในตัวงานหรือเปล่าก็ไม่แน่นะครับก็ไม่แน่นะครับอันนี้แหละก็เป็นตัวบรรยากาศต่างๆที่เอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับสำหรับคนไหน ที่จะไปกันปีหน้าก็เตรียมความพร้อมมาได้นะครับหรือเข้ามาสอบถามกันหลังไมค์ก็ได้ว่าจะมีการเตรียมความพร้อมอะไรยังไงกันบ้างนะครับผมไปครั้งแรกนะครับจะต้องทำยังไงกันบ้างนะครับก็เข้ามาพูดคุยกันได้แล้วดีไม่ดีในปีหน้าเราก็อาจจะได้พบเจอกันในงานโตเกียวเกมโชว์สองพันยี่สิบห้าก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับในเช้านี้นะครับก็มาพูดคุยกันแบบพอหอมปากหอมคอแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ